โอ้พวงครามฮะ กับแสงแดดยามเช้าเนี่ยโอ้โหมันสวยงามมากๆเลยฮะ ดูความโดดเด่นของเขาฮะ ดอกสีครามนะฮะเนี่ย ก็จะมี ช่อดอกซ้อนที่อยู่ด้าน หน้าอีกทีหนึ่งนะ เป็นดอกสีม่วงๆดูฮะ สวยมากๆเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับเช้านี้ก็ชื่นใจกับไม้ในสวนเราอีกนั่นแหละนะ ก็คือพวงครามฮะ เนี่ยมันบานเป็น พุ่มเป็นพวงสวยจริงๆฮะเนี่ยดูกี่วันกี่วันก็ไม่เบื่อ ในแต่ละวันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปฮะ วันนี้สีที่โดดเด่นของเขาก็คือสีม่วงที่บานซ้อนอยู่ด้านหน้าเนี่ย สวยงามมากๆเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะ แต่ก่อนอื่นก็เนี่ยพาดูแบบ ห่างๆกันนิดนึงนี่โอ้โหมันเป็นพุ่มเป็นพวงสวยฮะ พาชมแบบนี้คงไม่เบื่อกันฮะนะ อยู่กับธรรมชาติชอบธรรมชาติเนี่ย กับน้าเล็กแหละ มีดอกไม้ให้ชมทุกวันฮะ สวยเป็นม่านเลยฮะ โหด้านล่างก็เป็นพรมสีม่วงฮะ ดอกเขาร่วงหล่นเพียบเลยฮะ นี่ ดอกสีม่วงม่วงสวยงามฮะ อยู่กับธรรมชาติชื่นใจฮะอย่างนี้ เช้าๆมามีความสุขกับดอกไม้ เป็นไงฮะสวยงามฮะเนี่ย เราก็มาดูพวงครามกันใกล้ๆชิดๆฮะนะ ดูความสวยงามของดอกเขาโอ้โหฮะ เราเคยเห็นแต่ไกลๆฮะ มาดูแบบใกล้ๆฮะดู พวงสีครามดอกสีครามเห็นไหม เนี่ย แล้วก็จะมีดอกสีม่วงอยู่ เป็น ซ้อนอยู่เป็นชั้นหน้าฮะ ชั้นที่สอง สวยงามมากๆเลยฮะ นี่เป็นพวงครามไทยนะฮะน้าเล็กปลูกไว้ประมาณสัก เข้าปีที่3แล้ว ออกดอกมาหลายชุดแล้ว แต่ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ดกมากๆเลย ดกกันสุดๆชุดนี้ นี่ฮะโอ้โห ดูอีกมุมหนึ่งสวยงามจริงๆเลย